สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gamer Studio Takeatour ก็สำหรับตัวนี้ผมก็จะมารีวิวแมปของผมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยว นะฮะโอเค ชื่อแมปก็ เดี๋ยวไป นะฮะก็ดูเอาละกันนะฮะชื่อแมปนะฮะ เดี๋ยวคุณโหลดไปคุณก็รู้เองแมปหน้าตื้อ นะฮะโอเคเกมโหมดสองก่อน โอเคครับเกมโหมดสองเสร็จแล้วเราก็มาอ่านกฎกันเลยนะ ชื่อแมปนะฮะก็เห็นแล้วนะฮะ กดห้ามทุบบล็อกห้าม game mode หนึ่ง นะฮะฝากช่อง YouTube แบบผู้สร้างด้วยนะฮะ Gamer Studio ฝากทัวร์ให้เครดิตผู้สร้างด้วยนะฮะโอเค เริ่มเกมครับ ไปกันเลย เอ่อเลเวลหนึ่งก็ง่ายๆนะครับผมก็สั่งเองมีทั้งหมดก็ สิบด่านนะฮะก็ สิบด่านก็จัดมาง่ายเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอโทษก่อนอ้าว โอ้โหเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอออย่างนี้สิเอา อืมไปครับไป ไปต่อครับไปต่อครับคุณผู้ชมครับไปต่อครับ เสียงเบาไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อ่า ไม่รู้อะครับเสียงเบาไปหน่อยนะ ขออภัยด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวโดดไปตรงนี้โอเคปึ๊บอ่า อ่าที่ผมมารีวิวไปแล้วก็มาเล่นให้ดูนั่นเองนะ ด่านสองก็ easy นะฮะก็ง่ายๆเลยนะฮะ มาดูแบบอันนี้นะฮะโอเคก็เรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่ผมอยากทำเล่นเองนะฮะ เออนะฮะ แต่พอดีว่าเพื่อนผมก็อยากเล่นด้วยนะฮะ ผมก็เลยจะมาแจกนั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวรถตรงอ่านะฮะก็ ขออภัยด้วยนะฮะที่ไม่ได้ลงคลิปเสียนานเลย นะฮะก็ได้ลงแต่ intro มาแค่นั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปให้นะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนานมาก ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าติดเรียนนะตอนนี้ก็ ปิดเทอมแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไป กระโดดไปต่อเลยนะฮะเสียงรบกวนขออภัยนะครับ เสียงรบกวนเยอะนิดหน่อยนะครับพอก็ต้องขออภัยด้วย ด่านสามเนี่ยเลือกนะฮะ spawn point นะฮะ โอเควิ่งไปโดดปึ๊บอ่านะฮะ ตรงนี้ก็จะมีอาดีนะฮะ ที่ผมบอกตรงนี้ว่าเนี่ยถ้าวิ่งมาแล้วตกลงไปแล้วไม่ตายมันเป็น bug อะไรหญ้านรกนะฮะ ว้าวตก อ้าว ทำเองตายเองเลยสุดยอดครับพี่น้องเอ้ย โอเคนาน ตกแล้วโอ้โห ตก ตกไปมากครับทุกคน อ่าเสียงรบกวนขออภัยนะฮะก็เราก็ต้องค่อยๆไปนะฮะ เราถึงจะรู้ทางนะฮะโอเค ซึ่งผมก็ทำเองนั่นแหละแต่ แม่ง ตายเองด้วยนะครับประเด็นเนี่ย สร้างเองตายเองด้วยโหดเกินอะครับอืม โอเคเดี๋ยวเรา จะต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับโอเคเสียงชัดเปล่านะฮะเสียงไม่ชัดก็ต้องขออภัยประทานอภัยด้วยในที่นี้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆไปนะฮะตอนนี้ก็ด่านที่สี่นะฮะใช่หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปอ่านไปเอาแล้วลืมไปซะเหลือเกิน โอเคเมื่อกี้ด่านที่สี่นี่ด่านห้าน้ำมหันตภัย โอเคไปเลยครับ นี้ต้องดำน้ำเอาเท่านั้นนะฮะห้ามโกงครับ ถ้าโกงเนี่ยอืมเสร็จผมแน่นอน โอเคครับก็เป็นด่านแบบด่านโง่ๆเลยนะแบบโคตรโง่อะครับ อืม นี่นะฮะออกมาได้แล้วก็ ไปด่านต่อไปเลยด่านที่หกนะฮะก็โดดแบบง่ายๆจัด นะฮะด่านหกง่ายจัดนะฮะโอเค ปึ๊บ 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 เอ้า ตายเองเสียงั้น ตายเองซะงั้นโอ้ชิบหายแล้วเอาไปต่อครับทุกคน
แซ่บเลยแม่
เอ้า โอ้โห อุตส่าห์เขียนไว้ง่ายจัดตายเองเลย
มัน
โอ้ไม่ดีอะครับ
มันแซ่บเลยแม่ลองไปกินเบิ่งเนี่ยมัน
ก็ต้องมีสติกับสิ่งที่ทำนะฮะก็ นะฮะต้องใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ โอเค โอเคครับเราก็จะโดดแบบง่ายๆเลยนะฮะโอเคเราจะค่อยๆโดดไปนะฮะโอเคครับ โอเคโดดมาแล้ว ขอโดด อย่าตกนะอ่าครับ ไปครับอย่าตกนะอย่าตกนะอ่าได้แล้วได้จะได้แล้วจะได้แล้ว อย่าตกโอ้ ก็โถเอ้ย โอ้ ตกได้ไงโอเคครับ ไปต่อเลยนะครับอุตส่าห์คิดว่าง่ายจัดยังตกเองเดี๋ยวปรับให้มันเลิกตกนะครับโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านะฮะเดี๋ยวเราจะโดดไปนะฮะโอเคปึ๊บครั้งนี้ต้องได้ ปึ๊บอ่าด่านที่เจ็ดกระโดดกระบองเพชรนะฮะโอเค ปึ๊บอ่า อ่าสุดยอดอืมอืม อืม จัดครับ ด่านนี้สามารถโกงได้นะฮะบ่อน้ำมรณะนะฮะ สามารถโกงได้นะฮะ คือสามารถไต่ขอบไปได้เลยนะครับ ด่านนี้สามารถโกงได้นะฮะ อ่าให้โกงได้เพราะผมเป็นคนสร้างแมปเองนะฮะก็ นะฮะอันนี้ก็เล่นให้ดูเฉยๆนะฮะว่าอันนี้ไม่ได้โกงนะฮะ โอเค โอเค ด่านที่เก้าโดดลงไปเลยไม่ให้ตายนะฮะโดดลงไปเลยครับไม่ต้องห่วงครับมันคือสลามบล็อกและน้ำนะฮะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอเคก็โดดลงไปเลยคุณต้อง คุณก็โดดลงไปเลยครับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะฮะก็ เดี๋ยวลิงก์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะฮะก็ใครที่สนใจอยากเล่นก็ โหลดไปเล่นได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูเฉยๆนะ ด่านสิบตรงนี้ก็สตาร์พอยต์ตรงนี้ก็แบบเราจะแบบพวกสายพวก ที เอ็น ที มันหล่นลงไปแล้วเราก็สามารถเหยียบตรงนี้แล้ว ที เอ็น ที พวกอะไรมันกลับมานะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะฮะ อ่าผมตกอย่างนี้นะฮะโอเคอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แสดงนะตกจริงเลย นะฮะโอเคเนี่ยเดี๋ยวเราไปเหยียบตรงนี้อ่า เห็นไหมครับโอเค แล้วก็ ต้องวิ่งไปครับอย่างรวดเร็วครับนั่นเอา ตกนะฮะโอ้โหจิบหายแล้ว โอเคขึ้นใหม่ โอเคแล้วก็มาเหยียบตรงนี้เช่นเดิมครับเอา ตัวแค่นี้ก็ตกแล้วโอเคเอาใหม่ครับ อืมตั้งสติก่อนเออเนี่ยครับอย่างนี้สิ โอเคนะ command block ตรงข้างนี้ก็ เขาเรียกว่าอ่า command block ตรงนั้นก็เมื่อเราไปเหยียบเปลวของที่อยู่ในตัวเรา มันจะหายไปนั่นเองนะฮะไม่ใช่ อ่าทับคิวนะขออภัยด้วยที่ไม่ได้แสดงให้ดูนะฮะโอเค ที่กันไปก็กระโดดไปครับเดินไปเลยนะฮะโอเคตรงนี้ก็เหยียบเลยว้านะฮะ นู่นสวยงามเลยนะฮะ เย่จบแล้วเย่คุณผ่านแล้วเต็มสิบให้เท่าไหร่ อยากให้มีภาคสองไหมให้เครดิตผู้สร้างด้วยทัวร์แมปนะฮะกดป้าย อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะมันเป็นบล็อกล่องหนนะฮะ ก็ไม่ต้องตกใจนะโอเคก็เล่นไปครับ ใครไม่เคยเล่นแมพปากัวไงผมก็เลยเอามาให้เล่นนะครับโอเค เดี๋ยวเราก็จะแบบเดินไป ทัวร์แมปนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบง่ายง่ายง่ายทั้งนั้นเลยนะฮะ ภาคสองยากกว่านี้แน่นอนนะฮะแต่ผมแต่ผมรู้ว่ามันต้องมีคนคอมเมนต์ว่า ง่ายแบบเนี้ยเอามาให้ดูทำไมนะฮะก็ เอาเผื่อใครสนใจอยากเล่นไงนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผม ว่ายากกว่านี้แน่นอนนะฮะรับรอง คนสร้างก็เล่นไม่ผ่าน นะฮะคลิปหน้าโอเค แน่นอนเชื่อใจคุณได้เลย แม้แต่คนสร้างเองผมอยากจะเล่นไม่ผ่านนะ นะฮะโอเค รับรองนะฮะภาคสองอย่างนี้แน่นอน แบบเอ่อ แมป หน้านะฮะโอเคเดี๋ยว แมปหน้าและแมปนี้ก็มีชื่อว่าเดี๋ยวผมขึ้นให้ ลงบนหน้าจอนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นให้ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบใจคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครที่สนใจแบบนี้ก็ เราได้ทางใต้รับคลิปเลยนะฮะก็ แบบนี้ก็มีชื่อว่าที่ขึ้นตามนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ที่หน้าจอนั่นเองนะฮะโอเค ถึงเลย โอเคนะฮะคนจะเห็นกันแล้วนะ นี่แหละก็คือชื่อแมปนี้นะฮะโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยกระดิ่ง จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับชอบมากๆกดแชร์นะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้ เจอโบ ไปแล้วละบายยู